สวัสดีสวีดัสจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมาพบมาพ้อกันกับ MadamEsan พาแซ่บ Channel แล้วนะจ๊ะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้ก็ แดดแต่เช้าจ้ะพี่น้อง พอดีว่ามาดามก็ว่างๆนะจ๊ะพี่น้องเนาะก็เลยคิดไอเดียออกว่าสิเฮ็ดอันปลาแดกบองจ้ะพี่น้อง พอดีว่าปลาแดกบองอันเก่าอ่ะมันเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง มีผู้มาถามหาก็เลยสิเฮ็ดจ้ะพี่น้องแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดหลายหรอกจ้ะรอบนี้เพราะว่า เฮ็ดหลายแล้วมันนั่นเบิดจ้ะพี่น้องนี่แหละจ้ะพี่น้องมาดามกำลังเตรียม อัน อุปกรณ์ในการเฮ็ดนี่จ้ะพี่น้องเนี่ย นี่ก็เป็นต้นข่าจ้ะพี่น้องเนี่ย กำลังล้างข่าจ้ะ ล้างข่า เตรียมซอยนะจ้ะพี่น้องอันนี้ก็เป็น พวกตะไคร้ เอา นี่แหละจ้ะพี่น้อง เฮาก็ไปเบิ่ง การเฮ็ดอันปลาแดกบองสไตล์ MadamEsan พาแซ่บกันเลยจ้า พี่น้องตอนนี้มาดามก็ได้ล้างข่าตะไคร้ใบมะกรูดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะจ้ะพี่น้องมาต่อไปนี้มาดามก็ สิหั่นนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ตอนนี้มาดามก็ซอยตะไคร้นะจ๊ะพี่น้องเนาะ ใกล้สิเสร็จแล้วล่ะจ้ะนี่ ต่อไปก็สิซอยใบมะกรูดจ้ะพี่น้อง พี่น้องตอนนี้มาดามก็สิซอยใบมะกรูดต่อเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ตอนนี้มาดามก็ได้ซอยข่าตะไคร้ใบมะกรูดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะพี่น้องเนาะต่อไปมาดามก็สิเอา หอมกับกระเทียมนะจ๊ะพี่น้องมาปอกแล้วก็มาซอยคือกันนะจ๊ะพี่น้องเนาะ นี่มาดามก็กำลังสิปอกกันกระเทียมกับหอมแดงจ้ะพี่น้องเดี๋ยวมาดามขอปอกให้เสร็จก่อนนะจ๊ะพี่น้องแล้วจึงมาซอยนะจ๊ะ พี่น้องหลังจากที่มาดามได้ซอยอันข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็กระเทียมหอมแดงเนาะจ๊ะพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแม่มาดามก็สิเอามาคั่วเนาะจ๊ะพี่น้องเนี่ย กำลังคั่วเลยจ้ะเนี่ย ทางพุ่นก็เป็น แม่เราฟักปลาแดกให้จ้ะ ปลาแดกก็หอมหอมเนาะพี่น้อง หอมน้ำปั้นบ่จ้าเดี๋ยว มาดามขอไปขายของกันเด้อจ้ะพี่น้องเด้อนี่จ้ะพี่น้องตอนนี้มาดามก็ได้ตำแล้วก็ ปรุงเสร็จแล้วเรียบร้อยจ้ะพี่น้องปลาแดกบองเนี่ย สไตล์ MadamEsan พาแซ่บตอนนี้มาดามก็ กรอกใส่กระปุกไว้แล้วจ้ะนี่กำลังกรอกเลย เอา สำหรับคลิปเอ็ดการเอ็ดปลาแดกสไตล์มาดามอีสานนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เมนู อีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะกินง่ายๆเนาะจ้ะกินกับข้าวเหนียวร้อนๆก็แซ่บเนาะจ้ะกินกับผักลวกผักสดก็แซ่บเนาะจ้ะพี่น้องเอ้าสำหรับคลิปนี้มาดามก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้ะพี่น้อง มาดามขายกระปุกละ10 บาทจ้ะนี่ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนสวัสดีจ้า